นะให้ คนที่สูงอายุเนี่ย ดูหนัง x นะ ยิ่งแก่ยิ่งต้องดูหนัง x นะ เพราะอะไรรู้ ไอ้สมรรถภาพทางเพศเนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความ อายุยืนหรือไม่ยืนของตัวบุคคลนั้นๆถ้าใคร จ๋องจ๋องหงองหงองหงอยหงอย สังเกตดูเนื้อหนังมังสาเขาจะไม่ผองเขาจะเกร็งเขาจะกรอบลอก หดตัวเนื้อตัวจะหดตัวลง นี่ลองสังเกตดูได้เลย แล้วยิ่งพวกที่บอกว่าไปถือศีลไปอะไรไหนพวกนี้ไปดูดิเดินไปดูดิพวกเนี้ย เนื้อหนังเนี่ยจะแฟบจะเห็นแล้วอันจริงๆแล้วไอ้ที่เดินอยู่ตามถนนเดินบางคนเห็นไหมบางคน70 80ใส่รองเท้าขาวหวีผมแป้เลยเดินเห็นไหมเขาบอกว่าทำไม ก็เพราะไอ้เซ็กเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอก เซ็กจะเป็นตัวกระตุ้นให้การสร้างร่างกายเนี่ย หนึ่งไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอนเพราะคิดแต่เรื่องเซ็ก ใช่ไหมคิดมองสาวๆมองอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยทำให้ตื่นตัวทำให้มีอารมณ์ทำให้มีความอยากขึ้นมาไอ้ตรงนี้ต่างหาก ที่มันจะสร้างไม่บอกว่าไม่ต้องไปกินหรอกไอ้ยาบำรุงเป็นหมื่นหมื่นปีกินแล้วอายุจะยืนเป็นอมตะเป็นอะไร เซ็กเท่านั้นเองที่สามารถที่จะสร้าง